อ๋อนู่นเด็กร้อยมาอู้มีเด็กมามีเด็กมา ดีใจในยุคโควิดโรงเรียนปิดได้เล่นคุยควายตอนเช้าได้นอนตื่นสายตอนเช้าได้นอนตื่นสายครูสอนออนไลน์เราบายใจบายใจครูสอนออนไลน์เราบายใจบายใจยามว่างเราเล่น TikTok แล้วโกหกว่าเรียนออนไลน์ใบงานไงแม่ทำไงใบงานไงแม่ทำไมเขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเองเขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเองวันวันจับแต่โทรศัพท์อันอื่นปุ๊บจับปั๊บอันตีป๊อบนักเลงเสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลงเสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลงเต้นเหยงเหยงลงใน TikTok เต้นเหยงเหยงลงใน TikTok เรียนไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องใบงานก็เปลืองเรามาให้หรอก ปลายภาคเราค่อยสอบตกปลายภาคเราค่อยสอบตกทำหน้าจากตกเราไปจกครูทำหน้าจากตกเราไปจกครู อืดเขตายเชื่อไรนี้เชื่อเต็ดครับเชื่อไรก็เชื่อเต็ดเชื่อเต็ดตัวไม่ใหญ่ตัวตัวไม่ใหญ่แต่ว่าเคยเต่าเผือนแหละว้า รอยมึงโยนเหมือนรถจักรยานใจอะนาตีบเลย พอลุงโยมันมาเปล่าอ่อนเลยเปลือนาเชียงเลย ชีวิตยังมีค่าอย่ามาซ่ากับเด็กริมน้ำไว้ สาวสาวหน้าโรงหนังถ้าไม่อยากเจ็บจิ้มอย่ายิ้มไม่เด่นเต็ดนะเอ้ไหนงั้น จัดนุกเกตายบอกว่ามาแค่นี้นี่เป็นนักเรียนครับเรียนโรงเรียนในสุราษฎร์ผิดวะ เรียนเก่งหนังสือได้เกรดเฉลี่ยสามจุดแปดอาตอนหมดซ้ำมึงคนเดียวไม่รวมกับเพื่อนซ้ำคนรอย วันนั้นนังเรียนหนังสือครูมาตึงตามเด็กในห้องครูตามว่าพรือเอานักเรียนจะรู้ไหมสาเหตุอะไรพระนเรศวรถึงได้กู้กรุงศรีหนุ่ยตอบครูตีแกตายมึงตอบว่าพรือครูครับสาเหตุที่พระนเรศวรแกได้กู้กรุงศรีเพราะว่าแกกู้ไทยพาณิชย์กับกสิกรไม่ผ่านครับอ่า วันนั้นครูข้อสอบก็เขียนครูให้โจทย์นักเรียนมาข้อหนึ่งโจทย์ครูถามว่าพลือให้นักเรียนจงเขียนอธิบายอุปนิสัยส่วนตัวของพระนเรศวรมาราชมาโพธิสังเขปไปเวลาครึ่งชั่วโมงเขียนลงในกระดาษคำตอบหน่วยหนังผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วเขียนมาตวงที่เลือดสิบนาทีตายตัดสินใจเขียนส่งครูเขียนว่าพลือไม่สามารถอธิบายได้เพราะไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ อันตะก็ตามก็ตามว่าพลือจงอธิบายอุปนิสัยส่วนตัวของนายก ประเสริฐบุญประสบมาโพสังเกปแล้วมือเขียนว่าพลือรูปหล่อใจถึงใจดีเป็นที่สุดครับแหม เม็ดเวลาแล้วตดไม่ตันให้มิ้นไม่ตันได้จักรอยหนึ่งกู <laughs> เอาแล้วครับว่าบทว่ากลนลาพี่น้องกันเดี๋ยวค่อยมาพบกันแล้วพี่น้องเวลาจำกัดวันนี้ก็ให้เวลาน้อยนะครับเพราะเรายังมีกิจกรรมมากมายอ่าเอาที่โบ้งเลยน้อง